สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทาน ซุปไก่ค่ะ ซุปไก่นะมีผักมี มี เอ่อ หัวพาสเนปนะฮะ มีแครอทร้อนๆเลยค่ะ ยังควันขึ้นอยู่เลยเห็นไหมฮะ มีถั่วลันเตา มีถั่วลันเตานะฮะ แล้วก็มี vegetable spread นะฮะ กินกับขนมปังปิ้ง นะขนมปัง นี่ขนมปังเขามีแบบทำมาแล้วครึ่งหนึ่งยังไม่สุก ยังสุกบางส่วนแล้วแต่ว่าเอามาอบ air fry อีกแป๊บหนึ่งอีกห้านาทีก็ทานได้เลยนะคะก็ก็จะได้ขนมปังแบบร้อนๆใหม่ๆออกมานะคะ เป็นขนมปังที่คล้ายกับขนมปังฝรั่งเศสค่ะบาเก็ตของฝรั่งเศสนะคะ คนทางพนครพนม มีขนมปังอย่างนี้ขายค่ะ พี่จุ๋มเคยไปได้ คนทางพระนครพนมได้ วัฒนธรรมจากฝรั่งเศสเข้ามาทางด้าน ลาวนะฮะ ลาวเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส จึงกินขนม ขนมปังบาเก็ต นะฮะ เนี่ยอร่อย พี่กินพี่พี่เคยแพ้นมนะฮะ กินจนหายแพ้แล้วเนี่ยค่อยๆกินทีละหน่อยละหน่อย ให้ร่างกายคุ้นนะ อืมอร่อยอร่อย ซุปนี่นะฮะ นี่ก็มีแครอท ซุปไก่แล้วก็โยนเข้าไปในหม้อ ต้มไป อืม มีแครอทค่ะ มี celery นะคะ อืม เป็นกากใยค่ะ อร่อย กินแล้ว เข้าห้องน้ำสะดวก นะคะ อร่อย กินแล้วเหมือน แกงจืดที่เหมือนกับเหมือนเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ใส่เส้นนะฮะ เราจะใส่พาสต้าเข้าไปในนั้นก็ได้นะ เพราะ มันเป็น ลูกครึ่ง จะเป็นทำให้เป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ จะทำให้เป็น ซุปคล้ายๆซุปอิตาเลียนมินิโซนี่ก็ได้ นะฮะ มีหอม พี่ก็โยน เอ่อ สะโพกไก่เข้าไป อื โยนสวีท เป็นหัวผักอะค่ะ อร่อยดีเหมือนกันอะพอกินคราวนี้แล้วติดใจ เดี๋ยวต้องไปซื้อมาเก็บไว้ เพราะมัน มันใช้เป็นผักต้ม แทนในพวก คือมันถูกกว่าพวกหัวไชเท้า นะฮะ หัวไชเท้าถูกกว่า ถูกกว่ามาก นะคะปลูกง่ายกว่า อืม เฮ้ย <laughs> เนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยขนมปัง เหตุผลที่อร่อยเพราะว่า เราอบได้เอง นะฮะ มองดูนกแม็กพายไปกิน หนอนกินอะไรอยู่ใน กระถางต้นไม้พี่ ต้นไม้พี่ กระถางต้นไม้พี่อะมันมี ไส้เดือนเยอะ พวกนี้ก็มา หาไส้เดือนกิน นะฮะ เหตุผลที่ไส้เดือนมันเยอะเพราะว่าพี่ใส่ขี้ไก่ไว้ไส้เดือนมันกินขี้ไก่แล้วมันก็โต ออกลูกออกหลานเต็มเลย นะคะ เหตุผลที่บอกว่าออกลูกออกหลานเต็มเนี่ยวันนี้เพิ่งไปคนไอ้ กอง คอมพอสนะฮะ ไส้เดือนเยอะมาก ทำฟาร์มค่ะทำฟาร์ม ไส้เดือนเนี่ยฮะเวลามันถ่ายมูลออกมาเนี่ยมูลมันจะเป็น เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยแล้วมันก็ไข่ไว้ในที่ดินอ่ะ ก็ไข่ก็เปลี่ยนเป็นไส้เดือนมันก็หมุนอย่างเงี้ย แล้วปอกผักปอกเปลือกผักโยนผักไว้ใน compost heap นะคะ กองปุ๋ยหมักอ่ะ แล้วมันก็ เขาเรียกอะไรมีการ รีไซเคิลมีการใช้ เห็นไหมฮะนี่เป็นหัวสวีทค่ะ กินง่าย อืม ใช้ได้ ซุปไก่นะคะเนี่ยค่ะ ซุปไก่เนี่ยดีมากเลยสำหรับผู้เฒ่านะคะ ผู้สูงอายุ สำหรับพี่เองนะพอพอพอต้มไปแล้วเนี่ยไก่มันจะนุ่มนะดูนะ เราต้มนานๆใช่ไหมฮะ ไฟอ่อนๆ เนื้อไก่จะยุ่ย ออกมาจากกระดูกง่ายๆเลย ตอนนี้สังเกตไหมว่าพี่จุ๋มเริ่มกินอาหาร ที่เป็นเนื้อได้เล็กๆน้อยๆ โดยที่ไม่มีเกาต์แอทแทก นะคะเมื่อก่อนนี้กินไม่ได้เลย ขาบวมขาบวมเดี๋ยวนี้ไม่เป็นค่ะ ไม่มีการเจ็บปวดข้อ นะฮะนอกจากพี่ไปกินน้ำตาล นะเมื่อวานนี้กินเอ่อแมกนัมไอศครีมแมกนัม มีความรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนข้อมันตึงๆนิดๆแต่มันก็หายไปนะฮะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะยาวเกินไป แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ จะเอาอะไรดีๆมาฝากอีกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มีซุปไก่นะคะ ซุปไก่ร้อนๆนี่ยังร้อนอยู่เลยค่ะนะคะ ซุปไก่ เนื้อไก่ เดี๋ยวพี่ไปกินต่อนอกรอบมันจะได้ไม่ยาวเกินไป แล้วก็มี vegetable oil spread นะคะ มีประโยชน์ มี buttermilk รสชาติอร่อยดี แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ บ๊ายบายค่ะ